สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดตาก เวลา 9:44 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนท่านผู้หญิงพรสมกุลทนจินดาอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากในการนี้พระราชทานสิ่งของอุปกรณ์การเรียนการสอนแก่ผู้อำนวยการโรงเรียนและผู้แทนนักเรียน จากนั้นผู้แทนหน่วยงานที่ร่วมสนองพระราชดำริโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 และกองร้อยเครื่องยิงหนักหน่วยเฉพาะกิจราชมนูรับผิดชอบดูแลเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานบูรณาการด้านต่างๆมาตั้งแต่ปี 2563 โดยกองทัพภาคที่ 3 จัดกำลังพลช่วยเหลือแนะนำการทำเกษตรเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้และขยายผลสู่ชุมชนโดยปรับปรุงพื้นที่ 10 ไร่ปลูกผักปลอดภัยสร้างความรู้เกี่ยวกับการเพาะปลูกและเก็บเกี่ยวส่งเสริมการเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมืองไก่พันธุ์ประดู่หางดำกบนาและสุกรพันธุ์พื้นเมือง ในการนี้พระราชทานถุงของขวัญแก่ผู้แทนทหารและตำรวจเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่พระราชทานกิ่งพันธุ์ฝรั่งและไก่ประดู่หางดำแก่ผู้อำนวยการโรงเรียนและตัวแทนนักเรียนส่งเยี่ยมหน่วยแพทย์และหน่วยทันตกรรมพระราชทานผู้แทนกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานการแก้ปัญหาช้างป่าเข้ามารบกวนแหล่งน้ำชุมชนซึ่งได้ขุดสระน้ำทำโป่งเทียมปลูกพืชอาหารสัตว์ป่าพร้อมจัดชุดเฝ้าระวังเพื่อให้เอื้อประโยชน์ระหว่างคนกับช้างกับพระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนในพระราชานุเคราะห์เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการเรียน โรงเรียนยังจัดทำแปลงเกษตรสาธิตเกษตรพอเพียงขออภัยครับจัดทำแปลงเกษตรสาธิตเศรษฐกิจพอเพียงร่วมกับเกษตรอำเภอเน้นการใช้พื้นที่ว่างเปล่ารอบบ้านทำแปลงปลูกผักหลุมปลูกผักแบบพอเพียงหลุมส้มตำหลุมต้มยำบ่อหมักปุ๋ยเพื่อให้สอดคล้องกับการดำเนินโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริโดยผลผลิตที่ได้นำไปประกอบอาหารกลางวันแก่นักเรียนและจำหน่ายในชุมชน จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังบ้านหนองหลวงหมู่ที่ 3 ทอดพระเนตรแปลงผักและการเลี้ยงสัตว์ที่ขยายผลมาจากโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยของโรงเรียนโดยทำนาปลูกผักและเลี้ยงสัตว์เพื่อบริโภคทั้งยังแบ่งปันแลกเปลี่ยนและจำหน่ายในหมู่บ้านมีการทอผ้าฝ้ายลายกระเหรี่ยงเพื่อจำหน่าย การที่โครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยได้สนองพระราชดำริขยายผลการปลูกผักและเลี้ยงสัตว์ปลอดภัยไปสู่ชุมชนเป็นการลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ในครัวเรือนก่อให้เกิดความมั่นคงด้านอาหารบนพื้นฐานของการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน บ้านหนองหลวงเดิมเรียกเป็นภาษากะเหรี่ยงว่าบ้านโนะพะโดเป็นชุมชนชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงตั้งอยู่บนพื้นที่สูงมี142ครัวเรือนราษฎร568คนนับถือศาสนาพุทธประกอบอาชีพเกษตรกรรมมีภาษาที่ใช้ในชีวิตประจำวันคือภาษากะเหรี่ยงโอกาสนี้พระราชทานกิ่งพันธุ์ฝรั่งและพันธุ์ปลาไก่และกบแก่ราษฎรเพื่อนำไปเพาะขยายพันธุ์ต่อไป จากนั้นพระราชทานพระราชดำรัสแก่ทหารพันธุ์ดีครูนักเรียนและราษฎรเกี่ยวกับการนำความรู้ที่ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อประโยชน์แก่ตัวเองและสังคม เวลา 14:59 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลอุ้มผางอำเภออุ้มผางทรงเปิดอาคารกรุงเทพประกันภัยซึ่งจัดสร้างขึ้นเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นทั้งชาวไทยและประเทศเพื่อนบ้านเพื่อให้ได้รับการรักษาที่มีคุณภาพได้มาตรฐานและสามารถรับการส่งต่อผู้ป่วยจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเครือข่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นอาคาร 4 ชั้นประกอบด้วยคลินิกพิเศษอายุรกรรมศัลยกรรมทั่วไปและศัลยกรรมกระดูกกลุ่มงานทันตกรรมมีห้องทันตกรรม1ให้บริการรากฟันเทียมมีการจัดตั้งกองทุนรากฟันเทียมและได้รับเงินสนับสนุนจากผู้บริจาคจัดซื้ออุปกรณ์เพื่อให้ผู้ป่วยทำรากฟันเทียมได้ในราคาต้นทุน ห้องทันตกรรม 2 บริการทันตกรรมทั่วไปรักษาเฉพาะทางทันตกรรมประดิษฐ์และทันตกรรมผู้สูงอายุห้องถ่ายภาพเอ็กซเรย์ในช่องปากแบบ3มิติถ่ายภาพและแสดงผลผ่านจอคอมพิวเตอร์ช่วยตรวจวินิจฉัยโรคอย่างครอบคลุมและวางแผนการรักษาได้เหมาะสมห้องทันตกรรม 3 บริการรักษาคลองรากฟันในผู้ใหญ่และผ่าตัดฟันคุดห้องทันตกรรม 4 รองรับการรักษาทันตกรรมเฉพาะทางนอกจากนี้ยังมีกลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟูห้องจ่ายยาห้องเวชระเบียนและห้องประชุม ในการนี้ทอดพระเนตรวิดีทัศน์เกี่ยวกับประวัติอาคารคลินิกกฎหมาย 5 โรงพยาบาลชายแดนงานอนามัยแม่และเด็กในถิ่นทุรกันดารงานบริการผ่าตัดต้อกระจกและสุขศาลาพระราชทานโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่จันทะ จากนั้นทรงติดตามการรักษาและพระราชทานของเยี่ยมแก่ครอบครัวของนางสาวปุญญวีศรีดวงแปงพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลอุ้มผางซึ่งเป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์ที่ประสบอุบัติเหตุระหว่างปฏิบัติหน้าที่ปัจจุบันได้รับการฟื้นฟูจนรู้สึกตัวดีขึ้น โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนทุนอุ้มผางตามแนวพระราชดำริที่กลับมาเป็นบุคลากรของโรงพยาบาลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
จินคณิกาการจนาพอดีก็พาไปเรียนแล้วก็
เวลา 16:36 น.เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโรงเรียนโมโกรวิทยาคมอำเภออุ้มผางซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำตำบลตั้งขึ้นตามพระราชดำริเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่กลองคีและหมู่บ้านใกล้เคียงได้เข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาระยะแรกเป็นห้องเรียนสาขาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นของโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมและใช้อาคารเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่กลองคีเป็นสถานที่จัดการเรียนการสอนชั่วคราวมีนักเรียน 22 คนและพระราชทานอาหารกลางวันในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2562 ต่อมาปี 2563 สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตากและสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 4 ตากอนุญาตให้ใช้พื้นที่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าแม่กลองและอุ้มผางอำเภออุ้มผางจำนวน 48 ไร่เศษก่อสร้างโรงเรียนและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสนับสนุนและจัดสรรงบประมาณสร้างโรงเรียนปัจจุบันเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-5 มีนักเรียน 243 คนเป็นโรงเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริดำเนินงานเพียง 4 ด้านปัญหาเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคใช้ประปาภูเขาทำการเกษตรและใช้น้ำบาดาลในการอุปโภคบริโภค จากนั้นทอดพระเนตรการสอนวิชาภาษาไทยและการอ่านออกเขียนได้เนื่องจากนักเรียนส่วนใหญ่เป็นชาติพันธุ์ปกากยอและมงจึงได้จัดทำโครงการพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ในระดับมัธยมศึกษาอาทิกิจกรรมชัดถ้อยชัดคำเขียนตามคำบอกอ่านทำนองเสนาะและร้องเพลงลูกทุ่งส่งผลให้ออกเสียงภาษาไทยชัดขึ้นได้รับรางวัลเหรียญทองร้องเพลงลูกทุ่งจากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับพื้นที่เขตการศึกษาเมื่อปี 2567 ส่วนการใช้สื่อพระราชทานและสื่อ 65 พรรษาพบว่ามีประโยชน์มากทำให้เด็กเข้าถึงสื่อที่ทันสมัยและสวยงามกิจกรรมฝึกอาชีพสอนให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายทำน้ำพริกคอมมิวนิสต์ซึ่งเป็นอาหารประจำถิ่นนิยมรับประทานในช่วงที่เกิดสงครามคอมมิวนิสต์ในพื้นที่และสอนวิชาช่างเชื่อมโลหะเนื่องจากในพื้นที่ยังขาดแคลนช่างทำให้นำไปประกอบอาชีพได้ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันปลูกพืชผักสวนครัวเพาะเห็ดนางฟ้าเลี้ยงเป็ดไก่หมูและปลาเพื่อนำมาประกอบอาหารกลางวันทำให้นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรงจิตใจแจ่มใสได้รับประทานอาหารครบ5หมู่นอกจากนี้ได้พระราชทานพระราชทรัพย์จัดซื้อคอมพิวเตอร์และจัดกิจกรรมการเรียนรู้นวัตกรรมเรื่องการเขียนบอร์ดทดลอง AIoT เป็นบอร์ดทดลองด้านระบบสมองกลฝังตัวฝึกการคิดเชิงตรรกะความคิดเชิงออกแบบเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเช่นการทำระบบสมาร์ทฟาร์มและการสร้างชิ้นงาน3มิติมีอาจารย์จากคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเข้ามาสนับสนุนและจัดการเรียนการสอน ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงเยี่ยมราษฎรตำบลแม่กลองคีซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวปกากยอมีอาชีพเกษตรกรรมและเลี้ยงสัตว์ต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานพระราชดำริให้สร้างโรงเรียนให้เด็กได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมดังปณิธานที่ว่าอยู่เมืองอยู่ป่าได้รับการศึกษาเหมือนกัน
องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบอัคคีภัยเขตบางแค ที่สำนักงานเขตบางแคพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกบัณฑิตมาลัยอริสูรองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบอัคคีภัยที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุอัคคีภัยเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2567 มีบ้านถูกเพลิงไหม้ทั้งหลังหนึ่งหลังคาเรือนโดยแบ่งเป็นห้องเช่ามีผู้เช่าเข้าพักอาศัย 18 ครอบครัว 46 คนไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตซึ่งสำนักงานเขตบางแคได้ออกหนังสือรับรองผู้ประสบภัยและประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยแล้ว
องคมนตรีไปติดตามโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่จังหวัดเชียงราย ที่โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านห้วยยะไสอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยเสื้อกันหนาวไปมอบแก่เด็ก10ตัวเครื่องอุปโภคบริโภคมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานและราษฎร73ถุงซึ่งเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าอาคา13ครัวเรือนรวม48คนในปี 2542 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชดำริให้อพยพราษฎรที่มีฐานะยากจนไม่มีพื้นที่ทำกินมาจัดตั้งหมู่บ้านในลักษณะบ้านเล็กในป่าใหญ่ที่ต้นน้ำแม่ตาช้างเพื่อให้คนอยู่ร่วมกับป่าอย่างมีจิตสำนึกและฟื้นฟูสภาพป่าที่ถูกทำลายให้กลับคืนความอุดมสมบูรณ์ปัจจุบันปลูกป่าฟื้นฟูระบบนิเวศไปแล้ว 7,500 ไร่ทำให้มีระบบนิเวศที่หลากหลายเป็นแหล่งต้นน้ำอุปโภคบริโภคราษฎรมีวิถีชีวิตแบบพอเพียงทำนาข้ามบันไดและเลี้ยงสัตว์และเหลือจำหน่ายรวมทั้งปลูกพืชเกษตรหลังฤดูทำนาและทำงานศิลปาชีพเช่นเครื่องเงินผ้าปักแกะสลักไม้และรับจ้างงานตลอดจนปลูกกาแฟอาราบิก้าเป็นอาชีพหลักปลูกงาขี้มอนข้าวเหนียวดำและไม้ผลเป็นอาชีพเสริมทำให้มีรายได้เพิ่มเพียงพอเลี้ยงครอบครัว ในตอนบ่ายเชิญเสื้อกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่เด็ก 171 ตัวและถุงเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านปางขอนอำเภอเมืองรวม 150 ถุงโดยเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าอาข่าเยาและลาหู 456 ครัวเรือน 1,114 คนแล้วเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนให้ทำการเกษตรแบบอนุรักษ์ดินและน้ำและเป็นแหล่งจ้างงานศึกษาดูงานฝึกปฏิบัติการปลูกดูแลพืชผักและให้ความรู้จนนำไปปฏิบัติในพื้นที่ของตนโดยเฉพาะการปลูกกาแฟอาราบิก้าใต้ร่มไม้ใหญ่ควบคู่กับการปลูกไม้ผลรวมทั้งแปรรูปในรูปกาแฟกะลาปีละ 250 ตันทำให้รายได้ชุมชนปีละกว่า 25 ล้านบาท และแปรรูปตะไคร้เป็นสเปรย์กันยุงน้ำมันเหลืองและน้ำมันนวด จากนั้นร่วมประชุมติดตามผลการดำเนินงานของสถานีซึ่งตั้งขึ้นสนองพระราชดำริช่วยเหลือราษฎรให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีความสูงจากระดับทะเลปานกลางตั้งแต่ 560 ถึง 1,740 เมตรด้วยจุดสูงสุดคือดอยเกียตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติลำน้ำกกและเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ลาฝั่งซ้ายและป่าแม่กกฝั่งขวาที่ผ่านมาได้ปลูกป่าฟื้นฟูระบบนิเวศไปแล้ว 6,644 ไร่ราษฎรส่วนใหญ่เป็นเครือข่ายด้านการอนุรักษ์เฝ้าระวังประสานงานในกิจกรรมต่างๆ
พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีติดตามแนวทางการขับเคลื่อนโครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีติดตามแนวทางการขับเคลื่อนโครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ซึ่งในปีงบประมาณ 2567 มีแผนดำเนินโครงการ 10 โครงการ 109 กิจกรรมนอกจากนี้มีกระบวนการยกระดับภาษาอังกฤษสำหรับนักศึกษาในรูปแบบแพลตฟอร์มออนไลน์อบรมสัมมนาและกิจกรรมเสริมพร้อมจัดทำการทดสอบความรู้ความสามารถทางภาษาอังกฤษหรือ BIU English Test เพื่อให้ได้ตามมาตรฐาน CEFR ที่ใช้อธิบายระดับความเชี่ยวชาญทางภาษาตามประกาศคณะกรรมการอุดมศึกษาเพื่ออำนวยความสะดวกในการพัฒนาและวัดผลทักษะภาษาอังกฤษ ในช่วงบ่ายไปติดตามการดำเนินงานยกระดับกระบวนการผลิตครูตามรูปแบบการผลิตบัณฑิตและพัฒนาครูฐานสมรรถนะเพื่อพัฒนากำลังคนสำหรับศตวรรษที่ 21 และเยี่ยมชมความพร้อมของคณะพยาบาลศาสตร์และปรับโฉมการผลิตครูดนตรีมืออาชีพของคณะครุศาสตร์ที่มีแนวโน้มมีผู้ให้ความสนใจและได้รับความนิยมเข้าศึกษาต่อสูงขึ้น
องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ที่จังหวัดฉะเชิงเทราและชลบุรี พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีและพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีและคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ติดตามการดำเนินงานโรงพยาบาลพุทธโสธรอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายในการรับผู้ต้องขังป่วยมารักษาต่อมีห้องรักษาผู้ต้องขังป่วยแยกจากผู้ป่วยทั่วไป จากนั้นไปติดตามการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ณเรือนจำกลางฉะเชิงเทราปัจจุบันมีผู้ต้องขังชายหญิงรวม 2,253 คนพยาบาลวิชาชีพ 3 คนและอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำหรืออสรจ 131 คนมีแพทย์เข้าตรวจรักษาในเรือนจำ 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์มีการให้บริการทันตกรรมให้คำปรึกษาทางไกลผ่านระบบ telemedicine และมีระบบส่งต่อด้านสุขภาพจิตมีการคัดกรองสุขภาพจิตในผู้ต้องขังแรกรับเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยตัวเมื่อพ้นโทษและติดตามภายหลังปล่อยตัว องคมนตรียังได้เยี่ยมศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีเป็นศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเฉพาะทางด้านกีฬามีเยาวชนอยู่ในความดูแล 36 คนมีการประเมินสุขภาพตามแบบสภาวะสุขภาพแบบองค์รวมเด็กและเยาวชนคัดกรองและจำแนกการใช้ยาเสพติดในเด็กและเยาวชนรวมถึงการวางแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูรายบุคคลหากพบว่ามีอาการป่วยจะส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลบ้านบึง ส่วนกรณีปัญหาสุขภาพจิตและจิตเวชจะประสานกับโรงพยาบาลชลบุรี จากนั้นได้เยี่ยมสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดชลบุรีมีเยาวชนอยู่ในความดูแล 64 คนมีแพทย์จากโรงพยาบาลแม่ข่ายเข้าตรวจร่างกายเบื้องต้นเดือนละ1 ครั้งนอกจากนี้เจ้าหน้าที่เด็กและเยาวชนยังได้รับการฝึกอบรมการปฐมพยาบาล CPR และการใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติหรือ AED
พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 59 อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เมื่อปี 2566 เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มุ่งพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่เพื่อตอบสนองความต้องการของนักเรียนที่มีกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลายให้นักเรียนสามารถเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพแม้อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเน้นการอ่านออกเขียนได้มีทักษะด้านการสื่อสารทั้งภาษาไทยและภาษาที่ 3 สร้างความตระหนักรู้ให้นักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมืองมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมจริยธรรมมีองค์ความรู้สำหรับการประกอบอาชีพในอนาคตและเข้าใจถึงหน้าที่ของพลเมือง
ค่ะและนี่ค่ะที่พี่ๆของเรานะคะ ได้เข้าร่วมกัน
จากนั้นไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 34 อำเภอปางมะผ้าโดยพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้จัดตั้งโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์สำหรับเด็กชาวไทยภูเขาตามแนวชายแดนและเด็กด้อยโอกาสในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดารให้มีโอกาสเข้ารับการศึกษาที่ได้มาตรฐานอย่างทั่วถึงตามโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงพื้นที่ชายแดน ปัจจุบันเปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนมุ่งพัฒนาบุคลากรและการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยให้นักเรียนชาวไทยภูเขาปรับหลักสูตรสำหรับส่งเสริมทักษะทางด้านภาษาอังกฤษและภาษาจีนเพื่อให้ผู้เรียนนำไปต่อยอดในภาคธุรกิจและส่งเสริมทักษะอาชีพเพื่อเป็นทางเลือกในการประกอบอาชีพหรือประกอบธุรกิจในอนาคต ส่วนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 22 อำเภอปาย ตั้งขึ้นเพื่อสนองพระราชดำริในการขยายโอกาสทางการศึกษาให้ชาวไทยภูเขาในจังหวัดแม่ฮ่องสอนและพัฒนาทักษะอาชีพที่มีความเหมาะสมตามลักษณะภูมิประเทศและวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ปัจจุบันเปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 เน้นเปิดโอกาสให้นักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์มีความมั่นใจเชื่อมั่นและกล้าแสดงออกมีองค์ความรู้ทักษะทางวิชาการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้และให้นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้สามารถเข้าถึงการศึกษาร่วมกับนักเรียนทั่วไป ผ่านการจัดการจัดตั้งศูนย์บริการทางการศึกษาพิเศษเพื่อช่วยเหลือให้คำปรึกษาและสอนซ่อมเสริมพัฒนาศักยภาพแก่ผู้เรียนเน้นการทำกิจกรรมร่วมกันลดความเหลื่อมล้ำในสังคมมีทัศนคติที่ดีต่อกันเป็นการสร้างพื้นฐานบุคคลคุณภาพของประเทศต่อไป